การที่เราเองกลับมาหาพระเจ้าและเราตั้งเป้าหมายใหม่ว่าเอาละต่อไปนี้เราจะดำเนินชีวิตให้พระเจ้าพอพระทัยเพราะเรารู้ว่าเมื่อพระเจ้าพอพระทัยในชีวิตของเราแล้วพระพรกำลังจะมา จะทำยังไงพระเจ้าถึงจะพอพระทัยในตัวเรา เชื่อฟังพี่เลี้ยงครับอย่าทำตามใจตัวเอง ยอมอยู่ในโอวาทคำสอนของผู้นำแม้เรามีประสบการณ์ด้านอื่นเยอะแต่พี่น้องครับผู้นำผู้เลี้ยงมีประสบการณ์ในการเดินกับพระเจ้าตามหลักการพระคัมภีร์มากกว่าเราและที่สำคัญเบื้องหลังชีวิตของผู้นำคือพระเจ้างานของมารซาตานคือทำยังไงก็ได้ไม่ให้มนุษย์เชื่อฟังพระเจ้าเพราะมารซาตานเหล่านี้รู้ว่าเมื่อใดที่มนุษย์กลับมาเชื่อฟังพระเจ้ามนุษย์จะรอดจากนรกเมื่อเรารู้กลของมารแล้วเราจะต้องเลือกที่จะตัดสินใจเชื่อฟังพระเจ้าดีกว่า ตัดสินใจเชื่อฟังแม้ไม่ถูกใจแต่มันถูกต้อง พี่น้องพระเจ้าเรียกทุกคนมาเพื่อสร้างชุมชนสวรรค์นี้ครับช่วยกันทำให้คริสตจักรช่วยกันทำให้ชุมชนของพระเจ้าเกิดความจำเริญขึ้นดีขึ้นเพื่อให้พระเจ้าพอพระทัยในชีวิตของเราดังนั้นเองการรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรทุกคนจะต้องจริงจังครับตั้งใจทำเราต้องทำอย่างดีเลิศรับผิดชอบเต็มขนาดทำต่อไปเรื่อยๆไม่ใช่ทำทำหยุดหยุดพี่น้องครับอย่ารับใช้พระเจ้าเพราะติดที่ผู้นำเมื่อผู้นำไม่อยู่เราก็ไม่ทำเราจะทำเฉพาะผู้นำอยู่เท่านั้นพี่เลี้ยงไม่อยู่ไม่ทำเราจะทำเฉพาะพี่เลี้ยงอยู่เท่านั้นเราทำเพื่อใครครับพี่น้องถ้าเราทำเพื่อมนุษย์เราก็มองที่มนุษย์แต่ถ้าเราทำเพื่อพระเจ้าเราจะมองที่พระเจ้าเอเมนไหมครับ ถ้าเราไม่ได้ยึดติดอยู่กับมนุษย์เราจะทำต่อไปได้เสมอในงานรับใช้พระเจ้า หลายคนเวลามาเชื่อพระเจ้าก็กลัวว่าเอ๊ะเราจะทำได้ไหมเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหมพระเจ้าจะช่วยเราครับพระเจ้าจะช่วยเราให้เราปรับพฤติได้ ดังนั้นวันนี้ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมเราต้องเข้ามารับใจปรารถนาจากพระเจ้าครับพี่น้องครับพระเจ้าไม่เพียงแต่ใส่แรงปรารถนาให้กับเราแต่พระเจ้าจะใส่พลังให้กับเราใส่คำคำหนึ่งให้กับเราคือคำว่าเราทำได้เพราะพระเจ้าให้เราทำได้ครับเราจะผลิตผลงานจากชีวิตที่เราเป็นที่ผ่านมาชีวิตเราเป็นยังไงวันนี้ชีวิตเราก็จะผลิตผลงานออกมาเป็นอย่างนั้น